ฝนตกหมดมื้อหมดเว็นเลยมื้อนี้ทุกคนเอ้ย ฝนตกริน เพราะว่าพายุเข้าเนาะ พายุเข้า ประเทศลาวอีกครั้ง เข้าที่ แขวงภาคกลางของลาวเนาะ เฮ็ดให้ฝนตกริน เรื่อยๆ ฝนตกรินฝนตกริน ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำเลยมื้อนี้คือสิบ่มีลูกค้าและบ่มีคนมาแหละมื้อนี้ ฝนตกไผสิมาเฮ็ดผมเนาะ ก็สิเกียม กลับบ้านตั้งแต่หัวเว็นมื้อนี้ กลับเรือนเมือเรือนตั้งแต่หัวเว็นหัวค่ำ การหาเงินในฤดูฝนก็สิประมาณนี้แหละนะทุกคนเอ้ย ก็จะหาเงินยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าคนไปคนมายาก เขาก็บอกเงินบอกซาเนี่ยต้องทำใจเนาะเบิ่งท้องฟ้า พายุเข้าลาวอีกรอบ พายุเข้าลาวอีกรอบ ทางแขวงสะหวันนะเขตแขวงอ่า อ่าคำม่วนก็หนักเนาะฝนตกหนักก็สิมีเห็นเขาลงภาพกับบางบ่อนก็ น้ำหลายน้ำเริ่มท่วมเนาะ ก็สิหาภาพมาใหม่ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมเด้อ นี่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเราเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่ เดี๋ยวจะตามไปหาเด้อใจเย็นๆเด้อ